สุขิตาโหทะทีฆายุกาโหทะสัพพทุขามุจจทา นะครับก็ ขออนุญาตเปิด <laughs> บางท่านบอกว่าเสียงไม่ชัดนะครับ <coughs> แล้วก็ต้องการให้กำลังใจด้วยว่างี้นะ ก็เพิ่งเรียนนะครับเพิ่งอาทิตย์เดียวอยู่นะ คือ <laughs> ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มใหม่อยู่นะครับต่อไปมันจะชินไป จะคุ้นเคยไปนะครับ ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องหนักใจนะครับก็ว่าไปตามนั่นแหละได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นปกตินะ แต่ถ้ามันได้ <coughs> ได้จนจำจนหมดแสดงว่าเก่งมากมันผิดปกตินะ <laughs> เพราะนั้นมันก็ลืมเหมือนกันนั่นแหละฮะ ก็ค่อยๆไปฮะค่อยๆไป นะครับ หรือไม่ก็ถามขึ้นมาบ้างก็ได้เพื่อเบรกผมไว้เพราะว่าบางทีผมก็นึกว่าเงียบๆผมก็นึกว่าเข้าใจแล้วไงผมจะไปตั้งหน้า ด่วนไปนะครับ เพราะผมถือว่าเวลานะครับ2 ชั่วโมงใช่ไหมครับก็นานนะผมไปฟังรายการ <laughs> นานมาก แต่ว่านักศึกษาก็อดทนโอ้โหทนนะดูถ้าธรรมดาเขาจะแค่ เท่าไหร่ครับ45 นาทีหรือ50 กว่านาทีใช่ไหมครับก็ความสนใจอยู่ตรงนั้นแต่นี่เราเล่นตั้ง2 ชั่วโมงเลยนะครับติดต่อกันเลย เพราะนั้นก็รู้สึกว่าหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ ช่วงที่มันหนักๆเนี่ยเราเรียนไปเนี่ย ก็คิดว่ามันก็เกิดเป็นกุศลนะครับเป็นกุศลจิตเนาะ ระหว่างที่เราเรียนไปไอ้โทสะโมหะโลภะโทสะโมหะคงจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าเกิดก็คงมีบ้างแต่มันคงจะไม่ค่อยเกิดนะครับก็ถือว่าเจริญกุศลไปในตัวแล้วก็ ใหม่อยู่ครับใหม่อยู่มันก็อาจจะหนักอกหนักใจบ้างนะครับ มันก็ท้อถอยได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าไป อะไร ท้อแท้ได้แต่อย่าไปท้อถอยไปจนถึง ไม่มาเรียนเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือปกติก็คนก็ปกติธรรมดามันก็เรียนได้ครับ คือ ระดับสมองมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะมันก็อยู่ที่ความเอาใจใส่แล้วความขยันเนี่ยนะครับ นะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละน้อยทีละน้อยต่อไปมันก็สะสมไปเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์ประธานโครงการท่านพูดเอาไว้ใช่ไหมครับว่าการเรียนหนังสือเนี่ยการศึกษาการเรียนหนังสือเนี่ย หนึ่งส่วนนี้ได้จากครูนะครับหนึ่งส่วนได้จากครู อีกหนึ่งส่วนได้จากตัวของนักศึกษาเองนะครับ อีกหนึ่งส่วนได้จากเพื่อนสหธรรมิก เพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ยนะครับ หรือถามไถ่กันเนี่ยเพื่อนสหธรรมิกและอีกส่วนหนึ่งก็ได้จากการเวลาที่มันผ่านไปนะมันพ้นผ่านไปนะสมมติปีหนึ่งมันผ่านไปเนี่ย เราเรียนกับคนที่ไม่เรียนเนี่ยนะมันต่างกันนะครับคนที่เรียนมันก็ต้องได้อะไรบ้างแหละได้นะครับกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เรียนแต่ว่ามันก็ปีเท่ากันนะ365 วันเท่ากันแต่ว่าคนที่เรียนมันก็ต้องมีพิเศษบ้างแหละนะครับก็เรียนรู้ไปแบบนี้นะครับ ก็ การเรียนอย่างนี้นะครับก็ไม่มีการล้มเหลวนะครับ มีแต่การล้มเลิกเท่านั้นแหละ ก็ได้หนังสือใหม่แล้วนะครับปทวิจารณ์นะครับเล่มใหญ่หน่อย นะครับก็แบ่งไปเป็น7ภาคอย่างที่ผม แนะนำไปวันแรกนะครับปทวิจารณ์นะครับ ก็แบ่งไปเป็น7หัวข้อด้วยกันใช่ไหม นะครับหนังสืออาจจะไม่ตรงกันนะของผมเป็นแบบนี้นะครับของท่านก็เป็นเล่มปกแข็ง ก็ตั้งแต่บทที่1บทที่2บทที่3เนี่ยเราจะเรียนเทอมแรกนะครับ บทเรียนที่4ที่5ที่6ที่7เราจะเรียนเป็นเทอมที่2เพราะนั้นก็หนังสือมันก็จะแบ่งออกไป นะครับ นะเราก็จะลุยอย่างเงี้ยนะเทอมที่1กับ1 2 3เนี่ยลุยกันตรงนี้ <laughs> นะครับแล้วก็เทอมที่2ก็ สมาธิตัทิศอัคยาตกิจอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียนตรงนั้น นะครับก็ ยังไงนะ ก็อย่าเพิ่งไปท้อถอยเพราะเราเพิ่งมายังไม่ถึง <laughs> ยังไม่เพิ่งครั้งแรกนะครับวันแรกวันเดียวอย่างเงี้ย <laughs> จะไปถึงเพิ่งถอย นะครับ ก็ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็บอกว่า1สันธิปทวิจารณ์นะครับ คราวนี้มีหนังสือแล้วก็ประกอบนะครับก็ดูตามไปนั้นนะผมก็ทวนของเก่านิดนึง บอกว่าอักษรในภาษาบาลีเนี่ยอักษรหรือเสียงในภาษาบาลีเนี่ยก็จะมี41เสียงนะครับ จะมี41เสียง แล้วก็ไม่เกินกว่านี้ไม่หย่อนกว่านี้ นะไม่เป็น42 43 44ตัวหรือไม่ใช่40ตัว39ตัวอะไรเงี้ยนะครับ อักษรในภาษาบาลีจะมีแค่41ตัวเนี่ยนะครับ เอกจัตตาริสะนะ41นะครับ ก็มีอะไรบ้างก็บอกว่า วรรณะ41ตัวหรือ41ตัวเนี่ยนะครับ ก็วรรณะกับอักขระเนี่ยอันเดียวกันนะครับ นะ เรียกว่าวรรณะก็ได้เรียกว่าอักขระก็ได้นะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าอักษรเนี่ยนะครับก็มีแค่41ตัวก็มี R R E E เป็นต้นมีนิคหิตเป็นที่สุดอันนี้รวมทั้งหมดเลยนะ ชื่อว่าอักขระนะ ชื่อว่าอักขระหรืออักษร ตามรูปวิเคราะห์ว่า ปิตกัตยัมปิปิตกัตยัมปิปัตตวานครันตีติอักขรานะครับไม่ทราบว่าหนังสือที่พิมพ์นั้น จะผิดไหม เป็นปฏิหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นปิตกัต ก็ถูกแล้วนะฮะปิตกัตยัมปิปัตตวานครันตีติอักขราก็ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าในหนังสือที่ถ่ายเอกสารนี่มันผิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของคำว่าอักขรานะซึ่งแปลว่า แม้ถึงพระไตรปิฎกแล้วก็ไม่รู้จักหมดจากสิ้นหรือไม่รู้จักหมดจากสิ้นนะครับไม่พินาศไปนะคือใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมดจากสิ้นนะครับในความหมายของคำว่าอักขระ แล้วก็ผมก็เขียนวิเคราะห์ไว้2อย่างคือ ละหุกะวิคหะแล้วก็คลุกะวิคหะนะฮะละหุกะวิคหะคือวิคหะแบบเบาๆหรือวิเคราะห์แบบเบาๆก็คือ มีครั้งเดียวไปเลยก็คือแบบ นักขรันตีติอัคราอะไรเงี้ยนะครับ หรือปิตกัตยัมปิปัตตวานักขรันตีติอัคราเนี่ยก็ถือว่าเป็นละหุกะวิคหะนะวิเคราะห์แบบท่อนเดียวจบนะครับ ส่วน อีกวิเคราะห์หนึ่งคือครุกะวิคหะคือวิเคราะห์แบบหนักนะคือมี2ชั้น คือตอนแรกเป็นวิเคราะห์แบบกิจก่อนอันที่สองเป็นสมาสนะครับ คือวิเคราะห์ว่าคารันติติคาราอันนี้วิเคราะห์แบบกิจนะครับอันนี้เป็นกิจนะเป็นกิตตวิคหะ ต่อมาวิเคราะห์เป็นสมาสก็คือณ คาราอัครา นะมีสองชนิดสองอย่างนะครับ เพราะนั้นเรียกว่าครุกะวิคหะคือวิเคราะห์มันสองครั้ง ส่วนละหุกะวิคหะในวิเคราะห์ครั้งเดียวอย่างเงี้ยนะคือแบบเบาๆแบบไวๆแต่ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้สองอย่างนี้เราก็ควรจำไว้นะครับ ย่อๆก็คือนักคารันติติอัครานะครับอันแรกอันที่สองคารันติติคารา นักคาราอัครา นะฮะก็มี3ชนิดนี้ นะอันนี้คือความหมายของคำว่า อัครานะฮะอักษรนะครับ ต่อจากนั้นก็บอกว่าแสดงถึงฐานนะครับต่อไปท่านจะแสดงฐานกรปยตนะ ซึ่งผมก็เปรียบเทียบไว้นะเขาเรียกว่าโลกูปมาโลกะอุปมาอุปมาแบบทางโลกนะครับ คือฐานเนี่ยหมายถึงที่ตั้งของเสียง คือที่เกิดของอักขระเนี่ยที่เกิดของเสียงของอักขระเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเหมือนกับตัวระฆัง แล้วก็กรณะที่กระทำเสียงเนี่ยเปรียบเหมือนกับไอ้ลูกตุ้มหรือไม้ที่เอามาตีตัวระฆัง นะครับ แล้วก็ปยัตนะคือความพยายามออกเสียงเนี่ยเปรียบเหมือนกับคนมาจับไม้ตีหรือมาสั่นกระดิ่งจับเชือกสั่นกระดิ่งสั่นไอ้ ลูกตุ้มนะฮะให้มันกระทบกับตัวระฆัง ก็จะเกิดเสียงดังขึ้นมานะครบ องค์สามเนี่ยนะครับเสียงถึงจะเกิดขึ้นมานะครับก็คือมีฐานมีกรมีปยัตนะ ฐานเปรียบเหมือนตัวระฆังกรเปรียบเหมือนลูกตุ้มปยัตนะก็เปรียบเหมือนกับคนที่มาตีระฆังหรือมาจับเชือก สั่นลูกตุ้มตีระฆังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโลกูปมาโลกะอุปมาโลกูปมาโลกะอุปมาอุปมาแบบทางโลกนะครับ ก็ฐานนั้นในภาษาบาลีก็มีในตามหนังสือนี้ก็มี5นะครับคือกันถฐาน เกิดฐานคือที่ตั้งเกิดเสียงก็คือพอตาลุฐาน นะที่ตั้งของเสียงก็คือเพดานมุทฐานที่ตั้งของฐานคือปุ่มเหงือก ทันตฐานที่ตั้งของการออกเสียง คือฟันนะโอฏฐานที่ตั้งของการออกเสียงก็คือริมฝีปาก <coughs> นะครับก็มี5ฐานด้วยกัน ก็ผมก็เพิ่มไปอีก1ฐานคือนาสิกาฐานนะครับคือจมูกนะเพราะบางคัมภีร์อย่างคัมภีร์ปทรูปสิทธิเนี่ยจะมี6นะครับ คือกันถะตาลุมุทะทันตะโอฏฐนาสิกานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็นฐานที่7คืออุระฐานเนี่ยแต่ว่ามีเงื่อนไขว่า อุระฐานเนี่ยก็คือตัวหะอักษรเนี่ยหอหีบเนี่ยนะหะอักษรเนี่ยต้องประกอบด้วย ปัญจมะอักษร5ตัวคืองะยะนะนะมะ แล้วก็อันตถะอักขระคืออักษรที่ตัวอยู่สุดท้ายสุดเนี่ยก็คือยะระละวะอีก4ตัวเนี่ย ถ้าหะเนี่ยประกอบกับอักษรเหล่านี้ นะครับ ทั้งเท่าไหร่9ตัวใช่ไหมครับ <coughs> คืองะยะนะนะมะ แล้วก็ยะระละวะเนี่ยหาประกอบด้วยเนี่ยท่านบอกว่าเกิดที่อก นะครับ ท่านบอกเกิดที่อกถ้าไม่ประกอบกับอักษรเหล่านี้ไม่ประกอบกับอักษร9ตัวนี้หะก็เกิดที่กันถฐานคือฐานเดิมของตนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านจะตอบว่าฐานในภาษาบาลีมีกี่ฐานแล้วตอบบอก5ฐานก็ได้6ฐานก็ได้7ฐานก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคัมภีร์บางทีมันไม่เหมือนกัน ก็ตามเนี้ยนะครับ5ฐานก็ตามมติของปทรูปสิทธิ ตามปทวิจารณ์ตามคัมภีร์ปทวิจารณ์ถ้า6ฐานก็ตามคัมภีร์ปทรูปสิทธินะ7ฐานก็เหมือนกันนะครับตามคัมภีร์ปทรูปสิทธิอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ <coughs> นะนี่เกี่ยวกับฐาน6นะครับ แล้วท่านก็แยกย่อยไปอีกนะครับบอกไอ้อักษรตัวไหนบ้างที่เกิดในกันธฐานนะครับอันนี้ก็มีตารางไว้ใช่ไหมครับ ก็คืออวนะกวัคคะหการากันทชาใช่ไหมอวนะคืออาอากวัคคะคือกะขะคะงะและหะอักษรรวม8ตัวนี้ ชื่อว่ากันธฐานนะชื่อว่ากันทะชะอักษรอักษรที่เกิดที่คอเกิดที่กันธฐานนะครับ มี8ตัว นะครับ <coughs> แล้วก็ไล่ไปตามลำดับนั่นแหละนะครับ อิวันนะจากวัคคะ ยักการาตาลุชานะ อิวันนะก็คืออีอีจะวัคก็คือจะชะชะชะยะและยะอักษร รวม8ตัว ชื่อว่าตาลุชะอักษรคืออักษรที่เกิดที่เพดาน ต่อมาก็เรียกว่าตะวักนะฮะตะวักใหญ่นะ ตะถะทัทนะ ตะวัคคะระการะระการา มุทธชา นะคือตะถะทัทนะระ อักษรและระรอจุลาอักษรเนี่ยรวม7ตัวเนี่ยชื่อว่ามุทธชะอักษรคืออักษรที่เกิดที่ปุ่มเหงือกนะครับ <coughs> ต่อไปตะวัคคะ ปะตะวัคคะละกะละสการาทันตชา ก็ตะวักเล็กนะฮะต่อเต่านะ ตะถะทัทนะ ละสะนะฮะรวม7ตัวก็ชื่อว่าทันตชะอักษรอักษรที่เกิดที่ฟันนะครับ อุวนะปวัคคาโอทชานะอุอูแล้วก็ปะผะพะพะมะ7ตัวนี้เกิดที่โอทชะ เกิดที่ริมฝีปากเรียกว่าโอทชะอักษรนะครับเกิดที่ริมฝีปาก แล้วก็ท่านอธิบายย่อไปอีกบอกว่าปะวัคห้าตัวนั้นนะปะ นะ ปะก็เป็นปฐมอักษร อันนี้ก็ง่ายแล้วนะฮะปะผะพะพะมะเนี่ยนะก็มี5ตัวก็ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นั่นเองนะครับก็เรียกไว้ตามลำดับนะ ก็เรียกว่าปฐมอักขระทุติยักขระตติยักขระจตุทักอักขระปัญจมอักขระนะครับ ต่อไปก็เอกาโรกันถตารุโชนะเออักษรสระเอนะฮะเกิดสองฐานนะครับคือที่กันถฐานและก็ตาลุฐานกันถฐานก็คือเกิดที่คอแล้วก็ที่เพดานนะครับเรียกว่ากันถตาลุชะอักษร โอกาโรกันโททะโช โออักษรสระโอนะครับเกิดที่สองฐานคือที่กันถฐานที่คอแล้วก็โอฐฐานที่ริมฝีปาก วกาโร ทันโตทะโช นะ วะอักษร ที่เป็นพยัญชนะอวัคเนี่ยนะเกิดที่สองฐานคือทันตฐานที่ฟันแล้วก็โอฐฐานก็ที่ริมฝีปากนะครับ ก็อย่างนี้นะฮะก็ไล่ไปตามลำดับเนี่ย ส่วนนิคหิตท่านไม่ได้กล่าวถึงใช่ไหมครับในที่นี้ที่จริงมันมีนะ เพราะนั้นไอ้ตัวหนังสือที่ได้รับแจกใช่ไหมครับ ที่มีอยู่นะครับอย่างที่เนี้ยที่ตัวเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะ อวันนะกวัคหการากันทชาอีวันนะจวัคยการาตาลุชาเนี่ยจนมาถึงไง นิคหิตังนาสิกฐานชังงะยานะนะมาสกฐานชานาสิกฐานชาจะตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ควรท่องนะควรจำอ่ะ ไม่ท่องก็ได้อ่านบ่อยๆให้มันจำให้ดูมันติดตาไว้
ยังไม่ได้แจกเลยเจ้าค่ะ
<laughs> ยังเหรอ
ยังไม่มี แต่ว่าอาจารย์เขียนกระดานให้
ที่เป็นแผ่นน่ะที่เป็นแผ่นน่ะที่เป็นแผ่นนั่นน่ะไม่มีเหรอตรงนั้นไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีเหรอ ผมนึกว่ามีแล้ว ไม่มี
แต่ว่าครั้งที่แล้วอาจารย์ขึ้นกระดาน
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมแจกที่หลังก็แล้วกัน เพราะผมนึกว่ามันมีในแผ่นที่เป็นพลาสติกอ่ะนึกว่ามีแล้วไม่ใช่นะ อ๋อครับครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว <coughs> แจกตามหลังก็ได้ตัวนี้ ผมนึกว่าอันเดียวกัน นะฮะ ที่ผมเขียนไว้บนกระดานไหมใช่ไหมฮะมีใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วอาจารย์ให้ท่องด้วย
นะครับ ตรงนั้นต้องท่องนะฮะ หรือไม่ก็ดูบ่อยๆนะ <coughs> จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราก็ควรดูไว้นะมันก็คงค้างอยู่บ้างนะ <laughs> นะครับ นะก็ดูบ่อยๆหน่อย ตัวไหนเป็นเอกชะตัวไหนเป็นทวิชะเอกชะคือเกิดฐานเดียวทวิชะคือเกิดสองฐานนะครับก็ไล่เรียงไป นะครับก็ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานนะครับเวลาเราไป สมมติว่าเราเรียนจบจากนี้ไปแล้วเราต้องการจะเรียนในบาลีสนามหลวงเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลกันนะครับจะเป็นพื้นฐาน เกิดเขาถามบอกว่าปะอักษรเนี่ยเกิดที่ไหนอย่างเงี้ย นะครับ ปะอักษรใช่ไหม ถ้าเราได้คาถาเนี่ยได้ที่ท่องเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อุปนาปวัคคาโอทชาใช่ไหมเกิดที่ริมฝีปากอย่างเงี้ย บางทีท่านเจาะจงมาตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ปะอักษรใช่ไหมหรือ ระรอเรืออักษรอย่างเงี้ยเกิดที่ไหนอย่างเงี้ย นะไม่ได้ถามทั้งหมดบางทีเจาะจงมาถามตัวเดียวหรือนี่ก็เหตุเกิดที่ไหนอย่างเงี้ยเป็นเอกชะหรือว่าเป็นทวิชะอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะ อันนี้เกี่ยวกับฐานนะฮะฐานของอักษรก็มี6ฐาน <coughs> อันนี้ก็แนะนำไปครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเอกสารเพิ่มเติมมาภายหลังนะครับ ต่อไปวันนี้ขึ้นหัวข้อข้อ2นะครับกรณะหรือกร นะครับ2กรณะหรือกรกรณะแปลว่าการกระทำหรือความกระทำหรืออันกระทำนะครับกรธาตุยุปัจจัย แปลงยุเป็นอนะก็เป็นกรณะแปลงนะนอหนูเป็นนะนอเนนนะครับ ก็กรณะกรณังนะกรแปลว่าการกระทำหรือความกระทำหรืออันกระทำนะครับ เป็นภาวะรูปภาวะเป็นภาวะสาธารณะนะฮะกิตตวิคหะนะ ก็แปลว่าอวัยวะที่ช่วยออกเสียงให้ชัดเจน นะครับ กรของอักษร41ตัวนั้นมี4ประเภทคือชิวหามัชชะ ชิวโหปักคะชิวหักคะสกัดฐานะ สกัดฐานะ นะครับ ชิวหามัชชะชิวหานี่แปลว่าลิ้นนะครับมัชชะก็แปลว่าท่ามกลางนะชิวหามัชชะก็ ที่กระทำเสียง อยู่บริเวณท่ามกลางลิ้น นะบริเวณท่ามกลางลิ้นคืออยู่กลางลิ้น นะครับ คือลิ้นของเราถ้าแลบออกมาเนี่ยมันมีโคนมีกลางมีปลายอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็อยู่ตรงกลางลิ้นนะฮะชิวหามัชชะอักษรเนี่ยชิวหามัชชะกรณะ การออกเสียงมันอยู่ที่ท่ามกลางลิ้นก็เรียกว่าชิวหามัชชะ ต่อมาข้อ2ชิวโหปักคะชิวหาอุปักคะเข้าไปใกล้ปลายลิ้น นะครับยังไม่ใช่ปลายลิ้นนะครับคือมันใกล้ๆจะปลายลิ้นแล้วนะครับ ชิวหาแล้วอุปักคะ อุปักคะเข้าไปใกล้ ปลายลิ้น ก็บริเวณใกล้ปลายลิ้นนะก็ชิวโหปักคะนะครับ ภาษาบาลีก็ชิวโหปักคะชิวหาอุปักคะนั่นแหละ ข้อ3ชิวหักคะชิวหาอักคะอักคะแปลว่าปลายหรือยอดนะก็ปลายลิ้นนะชิวหาอักคะก็ที่ปลายลิ้นที่กระทำเสียงอยู่ที่ปลายลิ้น นะครับ ข้อ4สกัดฐานะ สกัดฐานะฐานของอักษร นะฐานของอักษรก็สกัดฐานะกรณะ ที่กระทำเสียงคือที่ฐานเดิมของตนสกะแปลว่าของตน หรือตนเองนะครับฐานะก็คือที่กระทำเสียงของตนเอง นะเพราะนั้น ก็จะมีอยู่4ก็คือชิวหามัชชะกรณะชิวโหปักขะกรณะชิวหักขะกรณะแล้วก็สกัดฐานะกรณะ นะครับก็มีอยู่สี่อย่างนี้ อันนี้เป็นหัวข้อนะ ท่ามกลางลิ้นใกล้ปลายลิ้นปลายลิ้นแล้วก็ฐานเดิมของตนอย่างเงี้ยนะเอาภาษาไทยก็ได้นะ ถ้าเราได้ไม่ได้ภาษาบาลีเราก็บอกว่า กรก็คือที่เกิดที่กระทำเสียงอยู่ที่ท่ามกลางลิ้น แล้วก็ใกล้ปลายลิ้นแล้วก็ปลายลิ้นแล้วก็ ที่กระทำเสียงที่เกิดที่ฐานเดิมของตนของอักษรตัวนั้นๆอย่างเงี้ยนะก็มี4อย่าง ภาษาบาลีก็เรียกว่าชิวหามัชชะกรณะชิวโหปะคะกรณะชิวหักขะกรณะสกัฏฐานะกรณะ นะครับ มีอยู่4ประเภท ต่อไปท่านก็มาขยายความอีกนะครับบรรดากรทั้งหลายเหล่านั้น 1.1 นะ 1.1 ก็คือชิวหามัชชะนี่ก็เป็นกรของตาลุชะอักษร คือเป็นที่กระทำเสียงของไอตาลุชะอักษร ตาลุชะอักษรก็ได้แก่ อิวันนะคืออีอีแล้วก็จะวักจะชาชยะแล้วก็ยะยอยักษ์อักษรนะครับ ก็คือ ลำดับที่2นะครับอิวันนะจะวัคะยะกลาตาลุชาตัวนั้นนะ ก็มี 8 ตัวนะครับ มี8ตัวนะครับที่เป็นตาลุชาฐานน่ะที่เกิดที่ตาลุชาฐานน่ะตัวนั้นน่ะ ก็ตาลุชาอักษรนะครับ ก็คืออีอีนะ อีอีจะสะชชยะแล้วก็ยะยอยักษ์นะ เป็นตาลุชาอักษร ต่อไป 2.1 นะก็ไม่ความจริงก็ไม่ต้องใส่ 2.1 2.2 เพราะมันไม่มีไอ้ข้อแยกย่อยอะไรนะ ก็ข้อ2เลยนะครับก็คือชิวโหปักคะ นะที่กระทำเสียงใกล้ปลายลิ้นก็เป็นกรของมุทชะอักษร มุทชะอักษรก็คือ ตะวักใหญ่นะฮะตะวัคคะระกาละสการามุทชาก็คือข้อ3นะครับถ้าเราเรียงลำดับที่เขียนจดไว้บนกระดานข้างก่อนนะครับ ก็คือตะถะทัทนะระแล้วก็ละลอจุลา นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เกิดที่มุทะ นะมุทชะอักษรก็คือ ตะวักใหญ่นะฮะตะถาธนะระอักษร ระลอจุฬาอักษรรวม7ตัวนะครับ เป็นมุทชะอักษร ต่อมาข้อ3นะฮะชิวหักคะ การกระทำเสียงที่อยู่ที่ปลายลิ้น ก็เป็นกรของทันตชะอักษร ทันตชะอักษรก็คือข้อที่4นะครับตะวัคคะละกาละสการามุตทันตชาเห็นไหม ก็คือตะวักเล็กตะถาทัตนะแล้วก็สะสอเสือนะครับก็เป็นทันตชะอักษร ข้อ4สกัดฐานะกรณะ ที่กระทำเสียงอยู่ที่ฐานเดิมของตน ก็ได้แก่อักษร19ตัวที่เหลือ นะคือลำดับที่2นะหมายถึงในจำนวนอักษร11ตัวนะที่เขียนไว้นะครับ แล้วก็ชิวโหปักคะก็หมายถึงตะวัคคะละกาละละการา มุทธชา นะหมายลำดับที่3แล้วก็ชิวหักคะก็ได้แก่ตะวักเล็กนะฮะตะวัคคะละกาละสการาทันตชา แล้วก็ที่เหลือนะที่เหลือก็ มี19ตัวก็คือ กันทชะอักษรนะเป็นสกัฏฐานะกรณะ ก็คือกันทชะอักษรก็คืออวัณณะกวคะหการา กันทชา แล้วก็โอฏฐฐาน นะโอฏฐชะ อุวนะปวัคคาโอฏฐชา เอกาโลกันทตารุโชโอกาโลกันโททโชวกาโล ทันโตทโช นิกหิตังนาสิกฐานชังนะครับก็ที่เหลือก็ตรงนั้น <coughs> งงไหมครับงงไหม ฮะ